สวัสดีครับมาดูแนวทางหวยหุ้นของพุธที่ 29 นะครับ สัปดาห์นี้ได้ลงได้วันพุธให้อีกวันหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายของสิ้นปีนะครับ เพราะว่าช่วงพฤหัสกับศุกร์หุ้นจะเริ่มหยุดปิดกันแล้วนะครับ โอเคนะมาเริ่มที่นิเคอินะครับ วันพุธนะครับ พุธ 29 2 ตัวบนนะครับ เลขชุดที่ 6 คือเลข 29 นะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัว คือกดตั้งแต่ 05 06 ได้ไป 28 29 30 ได้ไป 52 53 นะครับ ครบคือ 49 ตัวนะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านจะกดครบหรือว่าเลือกตัดทิ้งบ้างก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าตัดตัวเลขถูกออกนะครับ แล้วก็ท่านที่เล่นก็แนะนำว่าหาเว็บที่จ่ายบาทละ100นะครับ มันค่อนข้างคุ้มสุดนะครับ ถึงแม้ทบมาก็แทบไม่เสียส่วนต่างนะครับ โอเคมันมี 2 รอบนะครับ เช้าถูกคือหยุดเช้าไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่รอบบ่ายนะครับ อันนี้นิเคอินะครับ ชุดต่อมาจะเป็นของจีนนะครับ เหมือนกันนะครับ วันพุธเช้าบ่ายเหมือนกันครับ 2 ตัวบนเหมือนกันนะครับ เลขชุดที่ 6 คือเลข 38 นะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัว คือกดตั้งแต่ 1415 ไล่ไป 37 38 39 ไล่ไป 6162 นะครับ จีนนะครับ เลข 38 นะครับ 2 ตัวบนเหมือนกันนะครับ ชุดต่อมาจะเป็นของฮั่งเส็งนะครับ ฮั่งเส็งนะครับวันพุธ 29 เหมือนกันนะครับ 2 ตัวบนเหมือนกันเลขชุดตัวคือเลข 17 นะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัว คือกดตั้งแต่ 93 94 ไล่ไป 99 00 01 ไล่ไป 16 17 18 ไล่ไปถึง 4041 นะครับ ฮั่งเส็งนะครับ เลข 17 นะครับ ฮั่งเส็งนะครับ ชุดต่อมาจะเป็นของคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะวันพุธเหมือนกันนะครับ 2 ตัวล่างนะจะเป็น 2 ตัวล่างนะครับ วันพุธจะเป็นเลข 52 นะครับ ก็คือรูดตั้งแต่ 28 29 ไล่ไป 51 52 53 ไล่ไป 75 76 นะครับ คู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ 2 ตัวล่างนะครับ ล่าง 1 นะครับ แล้วก็ปิดท้ายสุดด้วยของหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายวันพุธเหมือนกันนะครับ 2 ตัวล่างของ 3 รอบนะครับ นี้เคบ่ายจีนบ่ายห้างบ่ายนะครับ วันพุธเป็นเลข4 43 นะครับ ก็คือรูดตั้งแต่ 1920 ไล่ไป 42 43 44 ไล่ไป 6667 นะครับ เลข 43 นะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับของวันพุธนะครับ